กินข้าวมันไก่ประจำนั่นเลยนะ กินเป็น <laughs> กินเป็นกิจวัตรทุกวัน ข้าวมันไก่กับขนมจีบ <laughs> อร่อยนั่นเลยนะ
你笑得甜蜜蜜，
อืมวันนี้กินข้าวได้
好像花儿开在春风
เมื่อวานไม่ไหวเลย
开在
ไม่มีแรง
春风里。
แต่วันนี้กินข้าวได้นอนหลับสบาย
在哪里，
วันนี้แข็งแรงแล้วนะอีนะ
在哪里见过你？
แข็งแรงนะพูดสิหน่อย
你的笑容这样熟悉，我一时想不起。
แข็งแรง ข้าวเต็มปาก <laughs> อ้าวอาแม่อาม่าตรุษจีนอวยพรให้ลูกหลานหน่อยครับ
梦里，梦里，梦里见过
ครับสวัสดีขอบคุณอาม่าครับ
甜蜜，笑得多甜蜜。
<laughs>